โปรดจำไว้ด้วย ว่าคำว่าพระโสดาบันเป็นของไม่ยาก เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็ได้พูดเรื่องของพระโสดาบัน วันนี้เราย้อนถอยหลังไปสักนิดหนึ่ง ว่าเวลานี้เราทรงความเป็นพระโสดาบันได้แล้วหรือยัง หรือว่าจิตของเรายังวุ่นวายอยู่กับความชั่ว คนที่ยังมีอารมณ์จิตไม่วุ่นวายกับความชั่วนั่นก็คือพระโสดาบัน ถ้าโสดาบันมีอะไร นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์โดยไม่สงสัยในคำสั่งสอนของท่าน มีศีลห้าบริสุทธิ์จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ยอมรับนับถือกฎของธรรมดามากขึ้น หมายความว่าความหวั่นไหวในโลกธรรม8ประการมีน้อย ใครเขาจะด่าจะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ใครเขาจะชมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อะไรก็ตามมันมาก็ธรรมดาไปหมดความหวั่นไหวของพระโสดาบันยังมีอยู่บ้าง แต่ว่าพระโสดาบันก็มีความอิ่มใจ ที่คิดว่าเราเกิดแล้วในชาตินี้ไม่เสียที่เกิด เราสามารถจะรวบรวมความดีไว้ได้คือหนึ่งสกายทิฏฐิแบบเบา ก็ได้แก่ไม่เมาในชีวิตคิดว่าเราจะต้องตาย เมื่อเราจะต้องตายก็ต้องหาทางสร้างความดี ใช้ปัญญาพิจารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ จนกระทั่งมีความเข้าใจไม่สงสัย อย่างนี้เรียกว่าเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ เมื่อไม่สงสัยก็ตัดใจตรงลงเฉพาะด้านของความดีคือมีศีลบริสุทธิ์ เฉพาะฆราวาสมีศีลห้าบริสุทธิ์ สมณเณรมีศีล10บริสุทธิ์ พระมีศีล227บริสุทธิ์ จิตมีความรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดไว้อย่างเดียวว่าตายคราวนี้จุดที่เราจะพึงไปนั่นเราต้องการพระนิพพาน อารมณ์ขั้นต้นของพระโสดาบันเพียงเท่านี้มันยากนักหรือ ด้วยความจริงสำหรับคนชั่วยาก สำหรับคนดีไม่ยาก